ถ้าพูดถึงโขนศาลาเฉลิมกรุงต้องคิดถึงหนุมาน แล้วทำไมต้องเป็นหนุมาน เพราะว่าหนุมานเนี่ยใกล้กับวิถีของคนมากที่สุด น่าจะเป็นเรื่องแรกเลยนะของบ้านเราอะนะคะว่าเอา CG เนี่ยมาทำกับโขน
มี action มี comedy นะครับ มี thriller มีโรแมนติก แล้วก็มี R มีเซ็ก
โครงการนี้ก็เหมือนเป็นการจุดพลุลูกที่หนึ่ง นะครับทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยให้เป็นไปได้
ขอ3คำได้ไหมครับให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้
ทึ่ง
แล้วก็ทึ่งอีก
แล้วก็ทึ่ง
แล้วก็ทึ่งอีก
ใช่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมตัวอย่างภาพยนตร์ที่ได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าหนุมาน White Monkey ครับซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เกิดขึ้นจากฝีมือของคนไทยก่อนหน้านี้นะครับเราจะคุ้นเคยและก็คุ้นชินกับการแสดงศิลปะโขนรามเกียรติ์บนเวทีกันใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้เป็นการนำโขนมาผสมผสานกับเทคนิคและก็เทคโนโลยีต่างๆทางด้านดิจิทัลจนกลายมาเป็นภาพยนตร์แนวแฟนตาซีที่ทั้งสนุกตื่นเต้นและก็เร้าใจในทุกๆตอนเลยละครับนี่ถือเป็นก้าวสำคัญเลยนะครับในการผลักดันศิลปวัฒนธรรมของไทยสู่สากลหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างน่าภาคภูมิใจเลยล่ะครับกว่าจะออกมาเป็นโขนภาพยนตร์ที่เราได้รับชมกันนั้นบอกเลยนะครับว่าเบื้องหลังไม่ง่ายเลยครับมีความท้าทายในหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องเรื่องของทุนเรื่องของภาษาโขนเทคนิคการถ่ายทำต่างๆรวมไปถึงดนตรีด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับก้าวและก้าวเปลี่ยนโลกจะพาทุกคนไปพบกับเบื้องหลังการทำงานของโขนภาพยนตร์เรื่องหนุมาน White Monkey กันรับรองได้ว่าเมื่อฟังแล้วจะทำให้คุณรักภาพยนตร์ไทยและโขนไทยมากยิ่งขึ้นครับ
หมดฤทธิ์แล้วหรือเจ้าลิงป่า
เห็นแค่ตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้มันทั้งตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจแล้วเราก็ไม่คิดว่าศิลปะการแสดงที่เหมือนเป็นการแสดงชั้นครูสุดท้ายแล้วพอมันมาถ่ายทอดแบบนี้แล้วเนี่ยมันทำให้ตื่นเต้นได้ขนาดนี้
ใช่ ใช่
พี่เล็กครับอย่างกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้เข้าไปมีส่วนร่วมโดยตรงแล้วก็หลักๆเลยกับภาพยนตร์เรื่องนี้เราเข้าไปมีส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ อ่า ครับก็เป็นผลงานของผู้รับทุนนะครับซึ่งเราให้ทุนเนี่ยเราก็มีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับว่าให้ทุนไปผลิตสื่อที่ส่งเสริม ศิลปะวัฒนธรรมส่งเสริมคุณธรรมส่งเสริมจริยธรรมส่งเสริมคุณค่า
ครับ
ของความเป็นไทยและก็สร้าง การต่อยอดไปสู่การสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าไปสู่มูลค่านะครับต้องยอมรับความจริงว่าโขนเนี่ยพูดถึงการแสดงโขนเนี่ยมันมีแบบฉบับมีต้นตำรับ
ครับ
นะครับแล้วมันมีรูปแบบเฉพาะ
อืม
ที่จะไปดัดแปลงก็เป็นเรื่องที่ยากมาก
ครับ
นะครับแล้วก็จำกัดวงในนะครับก็เมื่อก่อนก็อยู่ แต่ในเฉพาะราชสำนัก
ครับ
นะครับนานๆจะได้มีการแสดงโขนทีซึ่งต้องใช้จำนวนคนเป็นจำนวนมากจะต้องมีความพร้อมในเรื่องเวทีในเรื่องการซ้อม
อืม ครับ
ในเรื่องของการแสดง นะครับวันนี้เนี่ยพอทำออกมาเป็นภาพยนตร์แล้วเนี่ยมันไปได้ทุกที่บนโลกนี้หลังจากนี้เราก็จะวางแผนว่า
อา
จากโรงภาพยนตร์ก็อาจจะไปสู่จอแก้วก็คือจากโทรทัศน์
อา ครับ
นะครับก็ไปสู่แพลตฟอร์มต่างๆซึ่งเป็นแพลตฟอร์มระดับโลก
อา
ซึ่งก็เป็นการเปิดศักราชใหม่ของการเข้าถึง
ครับ
ศิลปะการแสดงที่เรียกว่าโขนในรูปแบบของโขนภาพยนตร์โครงการนี้ก็เหมือนเป็นการจุดพลุลูกที่หนึ่ง นะครับทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยให้เป็นไปได้
จริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยนะคะอยู่กับโขนมาตั้งแต่ปี 35 จนปีนี้ก็ 30 ปีแล้ว แล้วก็ ดูการพัฒนาการของโขนมาเรื่อยๆนะคะ จากโขนที่แสดงหน้าจอธรรมดา มาทำโขนกับเลเซอร์ มาทำโขนกับ mapping มาทำโขนกับ ฉากหลัง เทคนิคต่างๆนะคะคือทำมาหมดแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราทำอยู่บนเวทีเนี่ยข้อจำกัดเยอะมาก เช่นอยากให้หนุมานเหาะ ใช่ไหมคะหนุมานก็จะเหาะไม่ได้ เพราะว่ามันติดก็อย่างดีก็แค่ทำ flying ให้โหนไปโหนมา มันก็พี่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันไม่ถึงในตัวหนังสือที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรม ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าทำเป็นภาพยนตร์ จินตนาการเหล่านั้นเนี่ยมันจะถูกปรากฏได้ชัดเจนมากขึ้น ประการสำคัญเลยนะคะคือที่ศาลาเฉลิมกรุงเนี่ยเราเล่นอยู่ทุกวันนะคะก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะเราเล่นอยู่ทุกวันแล้วก็ เราต้องหยุดทีนี้นักแสดงของเราเนี่ย200-300 คนเนี่ยเขาไม่มีรายได้เลยก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะต้องทำอะไรสักอย่างในสถานการณ์โควิดพี่ว่าเหตุผลเนี้ยทำให้พี่สามารถทำโปรเจกต์นี้ได้เป็นแรงผลักที่สำคัญเพราะจริงๆแล้วโครงการโขนภาพยนตร์เนี่ย คิดมาตลอดนะคะว่าอยากทำตัวเองเนี่ยคิดมาตลอดว่าอยากทำแต่ก็ ผัดวันประกันพรุ่งมานานจนสถานการณ์โควิดเนี่ยเป็นแรงผลักที่สำคัญที่สุดก็ขอพระราชทานนะคะจากรัชกาลที่10เนี่ยค่ะก็ขอพระราชทานว่าอยากทำโขนภาพยนตร์แล้วเราก็ในการทำงานเนี่ยถามว่าเงินทุนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญไหมเป็นเรื่องสำคัญการทำงานเนี่ยถ้าเรามีพันธมิตรเนาะมีเครือข่ายช่วยกันเนี่ยมันจะทำให้งานเนี่ย จากวงเล็กๆจะเป็นวงกว้างขึ้นก็เลยคิดถึงอันคนแรกเลยก็คือกองทุนค่ะ
อันนี้ก็เป็น ทุนที่ผู้รับทุนก็คือบริษัทสหซีนีมา
อืม
นะครับซึ่งทำศาลาเฉลิมกรุงมายาวนานอยู่แล้วนะครับเข้าใจในเรื่องของภาพยนตร์ดีอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะครับก็รับทุนไปนะครับตอนแรกๆที่ได้รับทุนหลายคนก็นึกไม่ออกนะ
เออ
ก้าวว่ายกพลขึ้นจอหรือว่าจากโขนบนโรงละครบนโรงมหรสพเนี่ย
ครับ
ไปอยู่เป็นภาพยนตร์เนี่ย มันจะยังไงแต่พอไปดูจริงๆเนี่ยเมื่อมันเสร็จเนี่ยทุกคน
เออ ครับ
พี่การันตีว่าจะต้องตอบว่าว้าวเลย
เออ
มันเป็นนวัตกรรมใหม่
ครับ
มันเป็นการไปถ่ายทำนะครับที่ผสมผสานทั้งการแสดง
ครับ
action acting ของมนุษย์และการใช้เทคนิคชั้นสูงนะในเรื่องของ
อืม ครับ
เทคโนโลยีดิจิทัลบทร้องบท dance ท่าทางท่าขยับ
อืม ครับ อืม ครับ เออ
นะการแสดงรวมถึงเรื่องราวที่เป็นต้นเรื่องในรามเกียรติ์ก็อยู่ครบเลย
ครับผม
แต่ได้อรรถรสแบบภาพยนตร์
ถ้าพูดถึงโขนศาลาเฉลิมกรุงต้องคิดถึงหนุมาน แล้วทำไมต้องเป็นหนุมานเพราะว่าหนุมานเนี่ยใกล้กับวิถีของคนมากที่สุดสมมุติว่าเป็นพระรามเนี่ย นักเรียนเองหรือว่าคนทั่วไปจะมีความรู้สึกว่าพระรามอยู่สูงแม้แต่ทศกัณฐ์เองเนี่ยเด็กยังรู้สึกว่า กลัวเพราะฉะนั้นการที่ เด็กเนี่ยพอบอกหนุมานก็จะเข้าถึงพี่ก็เลยว่าหนุมานนี่แหละจะเป็นสิ่งที่ แทรกซึมเข้าไปในเยาวชนแทรกซึมเข้าไปในวิถีของคนได้ค่ะ อันดับแรกเลยคือเรื่องของจารีตกับขนบที่เราเล่นโขนเนี่ยคือเวลาเราเล่นโขนบนเวทีเนี่ยมันมีกรอบเยอะมากนะคะเช่นดนตรี ดนตรีเนี่ยเพลงเช่นเราจะเล่นเพลงหน้าพาทย์เนี่ยเราจะมาเล่นครึ่งเพลงไม่ได้เพลงหน้าพาทย์ต้องเล่นให้จบ แล้วโขนจะต้องมีบทพากย์นะคะต้องมีบทพากย์มีบทโอ้มีบทร้องอย่างเงี้ยนะคะมันต้องมีอยู่ในโขนแต่ทีนี้เนี่ยพอเป็นภาพยนตร์แล้วเนี่ย ก็คิดแล้วล่ะเอ๊ะภาพยนตร์ทำยังไงเวลาไปอยู่บนจอแล้วเนี่ยคนดูจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มัน ทำไมกว่าจะร้องกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หนุมานโจรจาก รถสุวรรณ หอกหน้า กุมพัน โรมรันทับหน้า วานอน
ความท้าทายอีกอันหนึ่งคือพี่จะต้องหาคนที่มาตอบโจทย์เราได้มาสร้างฝันได้ค่ะ พี่ก็คิดไปคิดมานึกถึงนั่นเลยคุณ <laughs> พี่เอ็งของเราเนี่ยนะคะที่เป็นผู้กำกับค่ะ
ที่ยากที่สุดสำหรับผมผมคิดว่าผมไม่รู้จักโขน เท่ากับนักแสดงโขน นะครับ หรือคุณครูโขน โชคดีว่าผมมี ครูน้อย นะครับมีครู รันมีครูเข่งมีครู อีกหลายคนนะครับที่เข้ามาแนะนำอันนี้เป็นไงท่าเป็นไงต่างๆนานาเพราะผมไม่อยากให้เสียอรรถรสของโขน ที่อยู่ในหนังอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับมันไม่ได้มีการสู้รบแบบ รามเกียรติ์หรือสู้รบกันแบบ ไซไฟหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สู้รบกันแบบโขน อันนี้ต้องยังอยู่การเหยียบขึ้นมาการตีขึ้นมาการฟาด สอนอะไรต่างๆนาพวกนี้ยังอยู่ทั้งหมดนะครับสู้กันน่าดูแล้วก็อยู่ๆก็มาลำนะครับซึ่งของพวกนี้ผมว่ามันเป็นศิลปะของชาติซึ่งผมอยากให้อยู่ใน หนังเรื่องนี้ความเป็น โขนหนุมานที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีทุกอรรถรส มันมีดราม่าในเรื่องของความเป็นฟิล์มมีแอคชั่น มี comedy นะครับมี thriller มีเกือบทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในภาพยนตร์มีโรแมนติก แล้วก็มี R มีเซ็กซ์ เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นในหนังทั้งหมดถูกผสมแม้กระทั่งเพลงเองต่างๆนานาก็จะถูกผสม มาเป็นแจ๊สมาเป็นล็อก มาเป็น อะไรต่างๆนานาพร้อมกับสอดแทรกดนตรีไทยเข้าไป
พี่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกเลยนะของบ้านเราอะนะคะว่าเอา CG เนี่ยมาทำกับโขน
แน่นอนแผนก CG มีนะครับเรามี CG ถึง3ชุด นะครับแบ่งกันทำเป็นองค์ชุดโขนเนี่ย reflect green ไปหมดเลย คุณต้อง paint ออก paint สี green ที่เม็ดอะไรต่างๆนานาออก อันนี้คือทำยากซึ่งหลายๆครั้งทุกคนคิดว่ามันเป็น CG พระอาทิตย์นึกว่าเป็น CG ไม่ฮะผมถ่ายในแท้งน้ำนี่เองนะครับ เมฆผมก็ถ่ายในแท้งน้ำนี่เอง อะไรต่างๆนานาซึ่งเป็นวิธี เก่าๆแต่ผมมีความรู้สึกว่าเรากำลังจะทำงานเก่าๆให้ดูไม่เก่า ผมบอกว่า ผมไม่อยากได้ Marvel ผมอยากได้ ศิลปะไทย ที่สวยงาม นะครับที่สวยงาม ผมอยากได้ฉากที่ เหมือนคุณไปเข้าอยู่ในโรงละครบางทีบางฉากต้นไม้ยังมีทีแปลงอยู่เลยนะครับ อะไรทำนองอย่างนั้นซึ่งถ้าเกิดไม่สังเกตก็จะไม่รู้ ผมอยากได้ ก้อนหินที่ ไม่ได้เหมือนก้อนหินจริงแต่รู้ว่าเป็นก้อนหินในโรงละคร แล้วเกิดขึ้นในหนัง ซึ่งเป็นโขน เราใช้ blue screen ทั้งหมดเพราะฉะนั้นทางแสงทาง background ทางอะไรต่างๆนานาต้องมาบวกกับทางกล้องนะครับแล้ว ไฟ ต่างๆนานาก็จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับตรงนี้อยู่เหมือนกันแผนกทุกแผนกครับไม่ว่าจะเป็น costume ซึ่งมาจากเฉลิมกรุงนะครับเขาก็พากันมาเต็มเลยกว่าจะเย็บผ้าเย็บกางเกงได้ตัวหนึ่งก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรทุกคนพยายามที่จะ ช่วยเหลือแล้วก็ทำมันนะครับ ครูที่มาก็จะมาซ้อมตัวแสดงด้วยอะไรต่างๆนานาเราก็มีเวิร์กช็อปเมื่อเป็นดราม่าขึ้นมาผมก็จะมีเวิร์กช็อปตัวแสดงหลักๆว่า เราต้องเล่นแบบเห็นสีหน้าแล้วนะวันนี้มันจะต้องเห็นสีหน้าแล้วนะแผนก makeup ผมก็บอกว่าผมไม่อยากได้ makeup ที่เหมือนในโรงละคร เพราะอันนั้นเขามองไกลๆผมอยากได้ makeup ที่ผมสามารถจะ close up ได้เราก็มาดีไซน์กันว่า makeup ควรจะเป็นยังไงในตัวนางหรือตัวพระ
เราเล่นตามบทประพันธ์เลยนะคะบทพระราชนิพนธ์เลยแล้วก็เล่นเสร็จแล้วตอนจบเนี่ยมันก็เราก็ต้องมาถกกันว่าเราจะจบอย่างไรเพราะว่าโดยปกติเนี่ยโขนที่เล่นบนเวทีเนี่ยจะไม่เล่นจบว่าใครตายยักษ์เนี่ยจะไม่ล้มบนเวทีคือยักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยจะไม่ตายทีนี้วิธีการจบของเราเนี่ยก็ต้องไปคิดว่าเราจะจบยังไง ทุกคนก็ให้ความเห็นว่าน่าจะจบด้วยมีข้อคิดสอนกับคนว่าสอนกับคนทีนี้การสอนกับคนเนี่ยเวลาเราจะจบภาพยนตร์สักเรื่องเนี่ยเราจะไปนั่งบอกว่าอ้าวขึ้นเป็นคำพูดหรือขึ้นเป็นแคปชั่นว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามันไม่ใช่แล้วในยุคนี้ก็เลยไปคิดถึงการมีแรปขึ้นมาแล้วก็แรปสอนคนค่ะซึ่ง อันนี้แหละมันเป็น จุดที่ว่ามันเป็นเสน่ห์จริงๆของหนังเรื่องนี้ พอให้เด็กดูเนี่ยนะคะหนังเรื่องนี้ให้เด็กดูแล้วเด็กมี feedback กลับมาแปลกๆมากเช่นบอกว่า สงสารทศกัณฐ์หนุมานทำไมถึงไปหลอกทศกัณฐ์แต่ก็จะมีคนตอบมาว่าทศกัณฐ์ไปรักสีดาก่อนอะไรเงี้ยก็จะเกิดพี่ว่าเกิดการเรียนรู้นะเกิดการถกกันแล้วก็วิธีนี้มันทำให้เราไม่ได้ไปป้อนเขาแต่ว่าเราให้เขาคิด อันนี้มันเป็นวิถีของเด็กในยุคปัจจุบัน ถ้าไม่ได้ดูก็จะพลาด <laughs> พี่มีความรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นพลังของทุกคนแล้วกว่าจะทำหนังเรื่องนี้ได้เนี่ยนะน้องนักแสดงเนี่ยกว่าเขาจะตีลังกา ผู้กำกับกว่าจะคิดได้คนเขียนนอนกันไม่ได้นอนกันเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นพลังของคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่รักแล้วก็ ช่วยกันบำรุงรักษา วัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมของเราไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมาดูแล้วเพราะว่าพลังมาดูพลังของคนเหล่านี้เถอะค่ะ
การทำภาพยนตร์ไม่สามารถจะทำได้โดยคนคนเดียว เราแค่กำหนดแนวทาง แต่ที่เหลือเราต้องเปิดโอกาสให้เขาได้ทำได้เข้าใจแล้วก็ได้ให้ใช้ฝีมือของเขาอย่างเต็มที่ เรายังต้องใช้ ใช้เวลาอีกเยอะเอาวัฒนธรรมออกมาให้ได้มากที่สุด แล้วให้เป็นฟิล์มที่สุด แล้วให้คนเข้าใจได้ง่ายที่สุด นั่นคือความตั้งใจนะครับผมว่าหน้าที่ของผมวันนี้ที่รับโขนมาคงจะเป็นเรื่องของการที่จะเริ่มต้นที่จะเอาวัฒนธรรมเข้ามาอยู่ในรูปของฟิล์ม หลังจากนี้ถ้าคนเริ่มเข้าใจเริ่มรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะเก็บมันเอาไว้ ทำแล้วก็พลิกแพลงต่อซึ่งไม่ใช่ผมก็ได้
ผมอยากจะสรุปย้ำแบบนี้ก้าว
ครับ
ความพยายามของการทำ โขนภาพยนตร์หนุมานไวท์มังกี้จนสำเร็จลุล่วงในวันนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่เพียงความภาคภูมิใจของผู้รับทุน
อืม ครับ
กับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อย่างเดียว ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยผมคิดว่ามันสะท้อนถึง การความพยายามในการที่จะสืบสาน
ครับ
คือทำให้เกิดความต่อเนื่อง continuing นะครับรักษาสิ่งที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ให้มันเกิดความยั่งยืนเกิด
ครับ
sustainable
อืม
นะครับและสุดท้ายก็คือว่า จากสิ่งที่มันมีอยู่เท่านี้ก็ทำให้มันพัฒนาขึ้นเป็น
ครับ เออ
development
ครับ
สืบสานรักษาต่อยอดเนี่ยมีครบเลย
อืม
ในผลงานโขนภาพยนตร์หนุมานไวท์มังกี้
ครับพี่เล็กครับอย่างโขนภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แน่นอนว่าจะส่งต่อออกไปให้คนได้รู้จักประเทศไทยในอีกมุมมองมากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมฮะ
ครับถูกต้องครับถ้ามองในมุมของผู้ผลิตสื่อเนี่ยกองทุนก็คิดว่าเรื่องนี้มันจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้ คนที่สนใจที่จะรับทุนเนี่ยได้เห็นว่า
อืม
คนไทยเราเก่งเนาะ
ครับ
เราทำอะไรที่ยากๆเนี่ยเราก็ทำได้
อา
นะครับแล้วเราสามารถจะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ นะครับวันนี้ผลภาพยนตร์ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว
ครับ ถ้าเกิดว่ามีคนไทยอีกหลายๆคนที่จริงๆเขาก็มีความฝันแบบนี้เหมือนกันอยากจะสร้างภาพยนตร์อยากที่จะนำศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆมาต่อยอดมาพัฒนาแต่อาจจะขาดเรื่องของเงินทุนเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มีคำแนะนำยังไงไหมครับ
ครับ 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 ครับเราก็ยินดีนะครับที่จะร่วมพูดคุยด้วย
อืม
เราก็ถือว่าเราเป็นหุ้นส่วนกันทางยุทธศาสตร์นะครับกับคนที่สนใจกับผู้รับทุนไม่ยากเลยนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่ยากก็คือว่าอาจจะแบบไม่เริ่มลงมือ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเรียนทุกท่านว่ากองทุนเป็นโอกาสนะครับเป็นพื้นที่เป็นสถานที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เป็นเพื่อน ของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ของคนที่อยากเรียนรู้และสร้างสรรค์สิ่งใหม่นะครับกองทุนพร้อมที่จะเปิดรับความคิดเห็นตลอดเวลาครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีความคิดอย่ากลัวนะครับมีพื้นที่ในการที่จะให้โอกาส แล้วก็ให้คุณเนี่ยได้ต่อยอดความฝันของคุณให้กลายเป็นความจริง ลองมาที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้นะครับพี่เล็กครับก่อนจะจากลากันไป ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดู แล้วก็กำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะดูดีไหมเห็นว่าเป็นโขนเป็นเรื่องราวที่อาจจะเข้าใจยากขอ3คำได้ไหมครับให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้โขนภาพยนตร์
ทึ่งทึ่งแล้วก็ทึ่ง
แล้วก็ทึ่งอีก
ใช่ครับ
สามทึ่งไปเลย
และสามทึ่งเลย
ติดตามกันได้นะครับความน่าทึ่งจากฝีมือของคนไทยนะครับเป็นเรื่องราวของโขนที่นำมาผสมผสานและนำเสนอแบบวิถีใหม่ซึ่งแน่นอนว่าในยุค next normal แบบนี้เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆแบบนี้กันอีกแน่นอนครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงหน้านะครับยังมีเรื่องราวดีๆในสังคมให้เราได้มาอัปเดตกันครับใน Weekly Update ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของก้าวแล้วก็พี่เล็กรวมถึงก้าวเปลี่ยนโลกแล้วนะครับพบกันได้ใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ช่วง Weekly Update โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
งานมหกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครบ รอบปีที่ 8 นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 24 ถึงวันที่ 26 มีนาคม 2566 นี้นะครับซึ่งจะจัดขึ้นที่ Lido Connect นะครับที่สยามสแควร์นะครับอยากให้ไป เชิญชวนทุกท่านนะครับได้เข้าร่วมงานนะครับซึ่งจะได้รับชมผลการดำเนินงานนะครับของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ในรอบปีที่ผ่านมาจะได้รู้ว่าการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ต่างๆของเราทั้ง 5 ยุทธศาสตร์นั้นนะครับเราได้ทำอะไรไปบ้างนะครับในงานยังมีการจัดแสดงนิทรรศการจัดเวทีเสวนาในประเด็นที่เกี่ยวข้องประเด็นต่างๆที่เป็นภารกิจของกองทุนแล้วก็ยังได้พบกับนักร้องนักแสดงนะครับที่ไปร่วมงานในวันนั้นด้วยนะครับทุกวันนะครับจะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงหรือเที่ยงเป็นต้นไปนะครับไปจบประมาณ 2 ทุ่มนะครับในงานนะครับก็จะมีกิจกรรมสำคัญหลายกิจกรรมนะครับที่คิดว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับตั้งแต่ว่าผลงานของผู้รับทุนที่เด่นๆนะครับในรอบปีที่ผ่านมาเราก็ไปจัดแสดงที่นั่นด้วยนะครับท่านดูแล้วก็จะได้ดูให้เกิดเป็นแรงจูงใจแรงบันดาลใจนะครับนอกจากนี้ยังมี เวทีของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับซึ่งจะเป็นเวทีเสวนาจัดให้มีทุกวันด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับก็สำหรับสายบันเทิงนะครับก็จะมี เวทีการแสดงของศิลปินชื่อดังหลายท่านด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับท่านที่ไม่สามารถไปร่วมงานได้จริงๆนะครับก็ยังสามารถที่จะรับชมการถ่ายทอดสดในช่องทางต่างๆของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับทั้งในรูปแบบของการ Facebook Live นะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีการนำเสนอในรูปแบบของ Virtual Exhibition ด้วยครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม